โอเคครับ เปิดมาละ โอเคครับ ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมจะอยู่ผมในรายการ OPK นะฮะ กับเกมวัยเด็กของผมอีกแล้วนะครับ กับเกม Pixel Gun 3D นะฮะ ซึ่งเกมนี้แหมท่านผู้ชมก็น่าจะรู้ว่ามันตำนานขนาดไหนนะฮะ และแน่นอนมันมี Story Mode ด้วย แล้วผมก็ <laughs> อยากเล่นลงช่องตั้งแต่เด็กแล้วฮะ จนตอนนี้ <laughs> 20 แล้วเพิ่งมาได้มาเล่นนะฮะ โอเค แต่ก่อนจะเริ่มคลิปนี้ผมก็ต้องขอกล่าวขอบคุณคุณบอสนะฮะ เพื่อนผมเองที่ให้เป็นธุระให้ยืม ID นี้มาเล่นนะก็ต้องขอบคุณมากนะครับบอสที่ให้ผมมายืมเล่นนะ เพราะ ID ผมบุบสลายไปแล้วนะฮะ โอเค มาด่านแรกนะครับ ด่านฟาร์ม ไปกันเลย กำลังนอนหลับอยู่นะฮะ ฟาร์มใกล้ซานบอสซิสโก เวลา 4:15 นนะฮะ แล้วก็มีเสียงฟะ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 อะไรสักอย่าง อะไรอะเอ็ดเอ็ดอะไรเอ่ย พระเอกของเราออกไปดูนะฮะ Brain <laughs> สมอง โอเคนะครับ ก็ซอมบี้บุกนะฮะพล็อตเรื่องง่ายๆ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าที่ท่านผู้ชมเห็นของ full gear อยู่นี้นี่คือไม่ใช่ฝีมือผมนะ ของเพื่อนผมนะฮะ ID นี้แหมก็ต้องขอบคุณอีกครั้งจริงๆแหมขอบคุณ2รอบเลย โอเคมาเรามาเล่นกันเลยดีกว่า อันนี้ผมก็ปรับเป็นโหมด hard สุดนะฮะแหมแล้วเอาจริงๆอึดจังเลย <laughs> แม่ปืนเพื่อนผมนี่คืออัพเวลไปเยอะแล้วนะ แต่แบบยังยิงไม่ค่อยเข้าเลยอะ <laughs> ที่ผมได้มาเล่นอีกรอบนึงไม่ใช่อะไรนะครับท่านผู้ชมไอ้คลิปที่ว่าผมลงไปรอบก่อน ผมยังไม่ได้แปลแล้วก็เวลาน้อยได้ไง ก็เลยแบบเล่นๆเฉยๆไม่ได้มาแปลแล้วก็ค้นพบนะฮะว่าคลิปติดแดงทุกคลิปเลย <laughs> คือเพลงประกอบในด่านเนื้อเรื่องมันติดลิขสิทธิ์นะฮะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็เลยอาจจะไม่ได้ยินเสียงประกอบของเพลงในเกมต้นฉบับนะฮะผมก็เลยเอาเพลงอื่นมาใส่แทนนะก็ต้องขออภัยกันด้วยเพราะว่าลงแล้วมันติดแดงอะคุณมัน <laughs> ติดบ่อยๆว่ามันไม่ดีเท่าไหร่นะฮะมันจะทำให้ชุมชนเราชิบหาย <laughs> ปราเวท สี่รู ผมจำได้ว่าผมเคย rocket jump แบบว่าใช้สี่รูวันนี้นะฮะแหมพูดแล้วนึกถึง Team Fortress เลย เรียบร้อยโดน lightsaber ตบไป โดนตบเกียน3ดาว สุดยอด เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปลี่ยนอาวุธนิดนึงนะฮะ สักครู่นะ minigun แล้วกันผมอยากลองเล่น minigun เพื่อนผมนี่อาวุธ <laughs> เต็มคลังเลยอ่ะผมเลือกไม่ถูกเลยนะฮะว่าจะเล่นอันไหนผมไม่ค่อยรู้ด้วยอันไหนมันแรง แต่ก็อันที่เวลเยอะสุดก็น่าจะแรงสุดแล้วนะเดา ตอนนี้เล่นตามใจชอบไปก่อนนะฮะ อันนี้แล้วกัน ปืนพกเดี่ยวเท่ๆไปฮะ Pixel World ไป Cemetery Let's go นี่นะครับสงสัย อะไรอ่ะ <laughs> ไม่มีเสียงไว้นะช่วยด้วย กิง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 ดองดองดอง <laughs> ให้ตายสิฉันหวังว่าฉันจะมีเวลามากพอที่จะไปช่วยเขาทันนะ ง่ายๆสั้นๆหวังว่าจะไปทันนะฮะ เมื่อกี้รีบแปลไปหน่อยนะครับก็เลยเรียงคำไม่ถูก <laughs> จริงๆมันก็แค่บอกว่าหวังว่าจะไปทันนะ ผมก็แปลซะยาวเลย <laughs> สาดเข้าไป สวยโอ้แต่ minigun อันนี้มัน ต้องรอรอบหมุนน่ะไม่ชอบเลย <laughs> มีเสื้อเกราะตรงนี้ยังไม่เอาก่อนแล้วกัน โอเค มอนก็ไม่ค่อยอึดเท่าไหร่วะนะฮะก็น่าจะเคลียร์ได้รวดเร็ว <laughs> รวดเร็วอะนะ เอ๊ยยิงแล้วมันไม่กระเด็นเหรอ โห reload <laughs> reloading ช้ามากฮะ เฮ้ยนี่มันกระเด็นอยู่นี่หว่า แป๊บนึงนะเอ้ยนี่ไงลอยละลอยละ แป๊บนึงนะฮะตอนเด็กๆผมเคยเล่นแบบ APK นะฮะมันยิงแล้วมันแบบขึ้นไปบักบนนี้ได้ นี่ไง ยังทำได้อยู่นะฮะ ขึ้นมาซุ่มเป็น sniper อยู่ไหนอีก3ตัวนะฮะ โอ้ผมไม่น่าเอาปุ่มยิงมาไว้ตรงนี้เลยอะเวลาเลื่อนหน้าจอมันแบบว่า อ้าวผู้ใดเนี่ยเลื่อนหน้าจอมันแบบมันไปโดนนะฮะ เรียบร้อย ไป2โอเคนะครับ น่าจะเคลียร์วะ เหลือ1ตัวเดี๋ยวค่อยไปเอา มาสำรวจศพซะหน่อยดีกว่านะฮะ ศพใครกันนะเนี่ย <laughs> ไม่มีที่มาแล้ว1นะฮะ เจอพลัง กระบี่ lightsaber โอ้โหเสียง ต้อนรับฮาโลวีนได้ดีมากนะฮะ <laughs> แวบ ก็ <laughs> มาพูดเรื่องของผมหน่อยไหม <laughs> อุ้ย สับเรียบร้อย โอเคผมก็ไม่ค่อยมีอะไรจะพูดเท่าไหร่นะ <laughs> มาฮะ ตอนที่3 City นะฮะ ให้ตายสิฉันมาช้าไป ไอ้นี่กลายเป็นซอมบี้เรียบร้อยนะฮะเอาไว้อะซอมบี้บุกรุกนะฮะก็มีพื้นที่เป็นแคมป์สำหรับมนุษย์นะฮะ ฉันจะต้องไปที่ในเมือง คราวนี้ฉันก็ไปในเมืองได้แล้ว ขโมยรถตำรวจนะฮะก็ง่ายๆสั้นๆมันมีค่ายอพยพอะนะ แหมเราก็ต้องไปค่ายอพยพและนี่ก็คือค่ายอพยพของเรานะครับ Emergency ฉุกเฉินกันเลยทีเดียวโอ้โหศพ ถุงใส่ศพนะฮะไอ้เหลืองๆเนี่ยตอนเด็กผมไม่ get ไงว่ามันคืออะไรพอโตขึ้นมาอ๋อกู get แล้ว <laughs> กลับมาเล่นอีกรอบผมค่อย get นะฮะว่าไอ้ถุงพวกนี้มันคือถุงใส่ศพนะฮะตอนเด็กนี่คือไม่รู้เลยมันคือถุงอะไรเห็นวางแบบเกลื่อนกลาดนะฮะ แหม เด็กๆตอนนั้นผมเล่นเกมนี้ผมจำได้น่าจะประมาณป.4 นะครับป.4 เพราะว่าตอนช่วงป.4 ผมเพิ่งได้ พูดยังไงเดี๋ยวโทรศัพท์เพิ่งพอเล่นได้ <laughs> ไม่ใช่อะไรนะชีวิตรันทดครับท่านผู้ชมแหมตอนนั้นผมจำได้ว่าเครื่องผมมันรอมไม่ถึง 10 กิกด้วยซ้ำประมาณ4 กิกอะสมัยนั้นน่ะ <laughs> แต่อยากโหลดเกมนี้มาเล่นไง แหมเดี๋ยวนี้เกมนี้500 เมกแล้วนะ เกมเก่าแต่แบบว่าอัปเดตเรื่อยๆอะนะแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้มันยัง อัปเดตแบบของใหม่เข้ามาเพียบหรือเปล่าไม่มั่นใจนะฮะเพราะว่าไม่ได้ติดตามเกมนี้นานแล้วจริงๆลืมพูดเมื่อกี้ที่ผมบอกว่ามาพูดเรื่องของผมหน่อยไหมก็คือง่ายๆสั้นๆนะฮะก็ไม่ใช่อะไรที่ผมหายไปหลายเดือนนะฮะคือผมไปอเมริกามานะฮะอย่างที่ท่านผู้ชมรู้กันดีนะครับก็ <laughs> ชีวิตมันก็ต้องไม่ได้อยู่กับที่อะเนาะมันก็เลยผมเลยอาจจะหายไปนานหน่อยก็ตอนนี้ผมก็กลับมาแล้วนะฮะนี่ก็เป็นข่าวดี <laughs> ข่าวดีหรือเปล่า ก็เพิ่งมีเวลาว่างนิดหน่อยนะครับมหาลัยเพิ่งปิดไปนะฮะ นี่ก็มานั่งอัดเกมกันชิวๆมันตายยากจังวะ นี่มันเนมิซิสจาก <laughs> Resident Evil ใช่ไหมเนี่ย <laughs> ตอนเด็กไม่ get นะฮะว่ามันแบบว่ามาจากไหนโหแรงบันดาลใจเกมนี้นี่เยอะเหมือนกัน โอเค next ไปครับต่อไป Hospital โรงพยาบาล นี่มันอะไรกันเนี่ย เนมิซิสไงเพื่อนไม่เคยเห็นเหรอจาก Resident Evil <laughs> ส่งตรงจากเกมญี่ปุ่นมาเลยนะ Inventory Card นะฮะ Hospital ก็เอาง่ายบางทีฉันอาจจะหาคำตอบได้จากที่นี่นะ โรงพยาบาล มาหาคำตอบที่นี่งั้นเหรอ <laughs> ไปฮะ แหมเราได้การ์ด <laughs> พนักงานมาเหรอไม่ใช่พนักงานสิก็การ์ดบัตรโรงพยาบาลเฉยๆแหละ โอเค มาต่อนะฮะ ผมก็กะว่าจะอัดให้มันจบเลยนะซึ่งผมต้องบอกก่อนนะ spoil ดีไหมไม่ spoil แล้วกันเอาไปว่าค่อยๆดูกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะ <laughs> แต่เกมนี้ผมแอบเสียใจแบบเสียใจมากๆเลยนะฮะ แหมท่านผู้ชมก็น่าจะรู้กันดีนะครับว่าเกมนี้ไม่มีตอนจบนะฮะอ้าวกูพูดซะแล้วจบเลย <laughs> ท่านผู้ชมบอกกูนั่งดูมึงมา8นาทีมึงพูดเมื่อกี้จบปุ๊บกูปิดคลิปหนีเลย <laughs> ใจเย็นนะครับท่านผู้ชมเอาเป็นว่าเรามาซึมซับบรรยากาศตอนเด็กกันดีกว่า แทบไม่อยากจะเชื่อนะฮะตอนเด็กถ้าจะผ่านแบบรวดเร็วขนาดนี้คือคุณต้องโหลด APK เท่านั้นนะ ผมยังจำได้เลยผมโหลดจาก 4399 แล้วมันแบบว่ามันโปรแบบว่าพูดยังไงดี เพชร999เงิน999แบบว่าซื้อของกระจุยอ่ะท่านผู้ชม <laughs> เด็กอ่ะนะ แหมมีตังค์ปุ๊บใส่ยับนะฮะอะไรทำนองนั้น ให้ตายสิท่านผู้ชม ไอ้พวกนี้แม่งอึดชิบหาย <laughs> โทษทีนะฮะคำหยาบอาจจะเยอะนิดนึง โอ้ my god ผมว่าผมต้องเปลี่ยนบาซูก้าแล้วบาซูก้านี้แบบว่าใช้ไม่ได้นะฮะ แหมมันใช้ได้แหละแต่ว่าผมรู้สึกว่ามัน ยังไม่ถูกใจเท่าไหร่ แหมเดี๋ยว part หน้าผมต้องเปลี่ยนปุ่มซะหน่อย เสียงสัตว์เลี้ยงเราเนี่ยท่านผู้ชม <laughs> เสียงแบบแตะแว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 บ อ้าวมาแล้วฮะ Chainsaw Man มันเอาเลื่อยมาเลย โอ้โหปืนนี้ยิงติดไฟโคตรเท่ จริงๆมันก็ <laughs> ติดไฟนานแล้วแต่ผมเพิ่งสังเกต มา เก็บเลือดซะหน่อยถึงแม้มันจะเต็มอยู่ ใกล้ตายแล้วฮะ โอ้โหเคลียร์โคตรง่ายอ่ะย่อเบสเซเบอร์ แหมถ้าเป็นตอนเด็กนี้เหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นได้ถ้าคุณโหลด mod <laughs> แต่เดี๋ยวนี้เหมือนมันไม่ได้วะนะฮะ แหมมาต่อเลยด่านสะพานนะครับ Brinks เอาไปเนี่ย ให้ตายสินี่เป็นไอเดียที่โคตรแย่เลยอ่ะ เป็นความคิดที่โคตรแย่ง่ายๆสั้นๆฮะ เฮลิคอปเตอร์เหรอ เฮ้ยฉันอยู่ตรงนี้ช่วยด้วย อ่ะฮะไงต่อ ให้ตายสิ ฉันต้องตามพวกเขาไป อ๋อโอเคตามนั้นนะฮะเพราะฉะนั้น <laughs> เราก็จะตามเขาไปอ่ะนะโดยการผ่านสะพานนี่ มาผมจำได้มันจะไปกูกันอยู่ด้านหน้านะฮะ อยู่ไหนเอ่ย ได้แมว มาครับเอาบาเบตยิงนำหน้าไปก่อน นัดแรกไม่เป็นนัดแรกไม่โดน <laughs> นัดสองก็โอเคอยู่ ตอนเด็กผมโคตรแบบโคตรอีอ่ะแบบว่าพูดยังไงดีไอตัวแมงมุมอ่ะ <laughs> ตอนเด็กผมกลัวแมงมุมมากนะท่านผู้ชมแล้วแบบว่าเกมนี้แบบมันมี creeper ที่แบบขาเหมือนแมงมุมอ่ะทำเอาผมหลอนเหมือนกันนะ <laughs> อุ้ย ไอ้ยะ scope อันนี้มันซูมแบบว่ามันเอ็กซเรย์ครับท่านผู้ชมมันแบบจับความร้อนอ่ะ มองทะลุด้วยอ่ะโคตรเจ๋ง แม่ ท่านผู้ชมยังเล่นเกมนี้กันอยู่ไหมแบบว่าผมเห็นคนที่ ดูคลิปแบบเวอร์ชั่นที่ผมเล่นไปเมื่อก่อนหน้านี้นะฮะ แหม่ยังมีคนเล่นอยู่นะฮะท่านผู้ชมผมก็เลยสงสัยว่าเกมนี้แบบว่าคนที่เล่นพูดยังไงดีคนที่เล่นยังดูช่องผมอยู่ไหม แบบว่าออนไลน์มันยังคนเยอะอยู่ไหมเพราะว่าถ้าคนเยอะผมอาจจะทำคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับออนไลน์สักนิดนึงเพราะเหมือนผมจำได้ว่ามันเล่นกับเพื่อนได้นะไอ้เกมเนี้ย แหม่ มันน่าลอง <laughs> อยากแบบพูดยังไงดีอะอยากย้อนวันวานนะฮะท่านผู้ชม โอ้ my god นี่มัน ซอมบี้ ซอมบี้เวอร์ชัน giant โคตรๆโอ้โห โดนทีลดไปโคตรเยอะ นี่ขนาดเล่น medium แล้วแบบว่าเกาะอัพมาค่อนข้างจะเยอะนะท่านผู้ชม ไอ้ตัวนี้ก็ยังอึดเสมอ ไม่อยากคิดภาพถ้าแบบไปเล่นใหม่แล้วต้องฟาร์มใหม่ตั้งแต่ต้นนะฮะ <laughs> นรกแตกขนาดไหน ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้ อัดตูดเข้าไป เรียบร้อยนะฮะแหกไปดิมึง <laughs> รวดเร็ว ไปต่อ มานะฮะ Poison นะครับด่านต่อไป โอ้ให้ตายสิ สะพานถูกพังแล้วทางไปต่อไม่มีแล้วนะฮะ โอ้พระเจ้าเฮลิคอปเตอร์นั่นตกซะแล้วเอ้า อาจจะเรียบร้อยนะฮะโดนล้อม มาดูกันนะครับพระเอกเราจะทำไง ว้าเรียบร้อยโดดน้ำนะฮะ แต่เขาไม่ตายหรอกครับเพราะอะไรเพราะเขาคือพระเอก <laughs> บุ๋มจุ๋มบลุมเสียงแบบคนมันตกน้ำอ่ะ แล้วก็ขึ้นมานะฮะ ว่ายเร็วเข้าว่ายเร็วเข้าฉันคือฮีโร่ว่ายเร็ว โอเคเพื่อนมึงเหลือคนสุดท้ายมึงก็เป็นฮีโร่ไปแล้วอ่ะ โอเค ฉันว่าฉันทำมันได้ฉันทำมันได้อ่ะ I can make it ว่าไป มาฮะ ก็คือตอนนี้ผมก็ได้ทำการไปอัปเกรดเจ้า snipe Barrett มาใหม่นะฮะไม่ใช่อัปเกรดดิมันมี snipe อีกกระบอกหนึ่งนะครับที่มันรูปร่างเหมือน Barrett มากกว่าผมก็เลยเอามานะ ดูสิ นี่มัน Barrett ชัดๆเลย ใครเล่น PB นี่คือแบบ ไม่อยากจะโม้นะว่าตอนเด็กผมชอบเล่น Pixel Gun นะแบบชอบเล่นปืน Barrett มากนะฮะเพราะว่า <laughs> ติดจาก PB แม่มันเท่นะปืนเนี้ยแม่ M82 A1 Barrett บางคนก็เรียก Barrett ไม่มั่นใจแล้วแต่สำเนียง <laughs> เรียบร้อยนะฮะ โอ้โหอาวุธนี้ดีจังตีแล้วมันแบบว่าพูดยังไงดีอ่ะมันรัศมีกว้างนะฮะ สับ สับไป สับไปพี่ นี่ถุงมือทำไมโอ้ เหมือนถุงมือไอรอนแมนเลยฮะท่านผู้ชม เอ้าสัตว์เลี้ยงเรากำลังแทงให้อยู่ เปิดทางด้วย Barrett Hello bro เรียบร้อย เฮ้ยเหรียญ ห้ามเข้าโอเคไม่เข้าก็ได้มาเก็บเหรียญเฉยๆ อุ้ย <laughs> นิ้วลั่นไปกด V โหวตจบเลย ซ้ำศพซ้ำศพ แหมไม่ใช่ Free Fire นะ <laughs> โอเคครับเหมือนมันจะอยู่ข้างนอกนะเดี๋ยวผมเนี่ย <laughs> ตั้งปุ่มปืนไว้ตรงนี้แล้วนิ้วก็แบบไปโดน ไหนโอเคอยู่ด้านนอกนะฮะด้านนอกจริงๆเอ้าติด <laughs> จบละ แหมเมื่อกี้จะเท่ไปยิงซอดมา กำลังจะเท่เลยแต่โดนสกัดดาวรุ่งด้วยเหล็กนะฮะ อุ้ย ปืนนี้เท่อะโคตรเข้ากับฮาโลวีน โอเคบอสมาแล้วนะฮะ โอ้โหตัวอะไรเนี่ย จะบอกว่ามันเป็นนักบาสก็ไม่เชิงนะฮะแต่ตัวโคตรล่ำ พี่ล่ำมาก เอาคิกเวกเตอร์ไปกิน มันคือคลิกเวกเตอร์ใช่ไหม <laughs> ไม่รู้นะแต่ทรงแม่งโคตรได้นะฮะท่านผู้ชม โอ้โอโอ้โอทางตันทางตันชิบหายละโอ้ my god ชาร์จฮะอ๋อไม่ตันไม่ตัน ห้องลับห้องลับ ไม่ตายวะ โอ้ตายโคตรยาก โอ้อึดอะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ปืน machine gun นะฮะกลหนักมา ต่อนะครับ มา Forest นะครับด่านที่มีชื่อว่าป่า ให้ตายสิ ฉันมาช้าอีกแล้ว Top Secret ความลับสุดยอดอะไรกันเนี่ย Area 52 ให้ตายสิมันมีอยู่จริงๆด้วยฉันหวังว่าคนที่อยู่ที่นั่นจะให้คำตอบเรื่องนี้กับฉันได้นะ ให้ตายสิด้านหน้าเป็นสวนสาธารณะนี่นะฉันจำได้ว่าตอนเด็กๆฉันชอบมาที่นี่ หวังว่ามันจะปลอดภัยนะ มันเขียนว่า park อะท่านผู้ชมแต่ว่าชื่อ mission มันบอกว่าเป็นป่าผมก็งงเหมือนกัน <laughs> ไม่งงหรอกมันก็น่าจะใช้ได้ทั้งคู่อะเพราะว่าดูจากตรงนี้มัน น่าจะเป็นป่ามากกว่ามีรถเทรลเลอร์ขนาดเนี้ยนะ แม่แต่ไม่เป็นไรผมแปลไปแล้วเอาเป็นว่าท่านผู้ชมเข้าใจว่ามันคือ สวนสาธารณะกันมันบอกว่ามันเป็น park อะ แหมแล้วตอนเด็กๆเหมือน พูดยังไงดีอะ <laughs> ตัวละครเราจะเคยมาที่นี่ตอนเด็กๆนะฮะเพราะว่าบอกว่าชอบด้วย ที่สำคัญก็คือเกมนี้มันล้อเลียนนะฮะ <laughs> ดู มี Slender Man มี Area 52 โอ้โห พี่จะเอามาทุกอย่างเลยไหม <laughs> Slender Man Slender Man ตอนเด็กๆผมจำได้ว่าเป็นกระแสมากเลยนะฮะไอตัวนี้ แหมเรื่องสยองขวัญ <laughs> จำได้นะครับอยู่ที่โรงเรียนต้องคุยกันว่าไอ้นี่มีจริงหรือเปล่ามีจริงหรือเปล่าสรุปก็คือไม่ได้มีจริงนะฮะเขาแต่งขึ้นมา <laughs> แต่ตอนเด็กผมกับเพื่อนนี้พูดกันบางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อนะฮะแล้วผมคือหนึ่งในนั้นที่เชื่อ <laughs> แหมท่านผู้ชมก็คงจะคิดว่าไม่เชื่อสิจริงๆแล้วตอนเด็กก็มันเด็กอะนะมันก็เชื่อง่ายๆอะ YouTube ตอนนั้นผมจำได้ Full HD 720p 720p ดูสมัยนั้นนะฮะ คือแบบโคตรชัด พอมาดูสมัยนี้ <laughs> Full HD นี่คือแบบ พูดยังไงดีอะ 720p นี่คือแบบภาพแตกแล้วอะ <laughs> ดูบนคอมคือภาพแตกแล้ว Full HD อะ แม่ นั่นเลยเป็นสาเหตุนะฮะว่าทำไมเดี๋ยวนี้ผมมาอัพ 4K นะครับเพื่อในอนาคตผมย้อนกลับมาดูคลิปผมมันจะได้ภาพไม่แตกอะนะ โอ้ ตรงนี้เหมือนมี บทสวดอะไรไม่รู้นะฮะ อุ้ย สัตว์เลี้ยงเรามาแทงให้ขอบใจมากไอ้หนุ่ม ได้อยู่ reload โชว์ไปหนึ่ง เสียงโคตรน่ากลัว จำได้นะครับว่าเกมนี้ตอนเด็กภาพไม่สวยขนาดนี้นะอาจจะเป็นเพราะว่ามือถือของผมไม่ได้ดีด้วย <laughs> ตอนนั้นมันยังมีให้ตัก ปรับตั้งค่าภาพด้วยนะฮะว่าแบบ low high อะไรแบบนี้แต่ตอนนี้ไม่มีวะเนี่ยมีให้แค่ปรับกราฟิกแบบว่าไม่ใช่กราฟิกดิปรับ FPS เฮ้ย Slenderman Slenderman โอ้โหมันวาร์ปได้ท่านผู้ชมโอ้โห โปรวาร์ปเว็บไหนเนี่ยฮะ <laughs> Slenderman เว้นโปรท่านผู้ชม มันวาร์ปได้ วาร์ปได้แล้วไงอ่ะใส่เดี่ยวได้หมด เรียบร้อย ได้ซองแฝดนะฮะท่านผู้ชม มา ต่อไปนะครับ Area 52 <laughs> รอเวียนจาก Area 51 ชัวร์ๆให้ตายสิ ฉันพยายามที่จะลืมเรื่องราวเมื่อคืนให้ได้มันฝันร้ายชัดๆเลยอะ แล้วก็เดินไปต่อ เจอ Slenderman ก็เลยบอกว่าเป็นฝันร้ายกันเหรอ ในที่สุด ถึงแล้วนะฮะ Area 52 เฮ้มีใครอยู่บ้างไหมอ่ะ น่าจะไม่มีตาม step นะฮะ <laughs> มา ต่อ นี่สินะ Area 52 ในชีวิตจริงก็คงเป็น Area 51 นะฮะ ผมก็จะเล่นเวกเตอร์เหมือนเดิมนะฮะ ถึงมันจะไม่รัวแต่มันเร้าใจ <laughs> ว้าว นี่มันอะไรเนี่ย UFO เหรอ นี่ไง แปลว่า Area 52 มีเอเลี่ยนนะฮะ <laughs> แต่ 51 ไม่รู้นะ ไปดูใน GTA San อ้าว ไม่ใช่ละ <laughs> คนละเกมโทษที <laughs> โอ้โห เอเลี่ยนว่ะท่านผู้ชม มันเอาเอเลี่ยนมาด้วย <laughs> โอ้เหลือจะเชื่อ สากกระเบือยันเรือรบเกมนี้ล้อทุกอย่าง นี่ไง scientist นักวิทยาศาสตร์มาด้วย เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยก็คือเราโดนรุมอีกแล้ว ตอนเด็กๆผมเล่นน่ะ เล่นด่านนี้แทบไม่ผ่านเลยนะฮะท่านผู้ชม คือตอนเด็กตอนที่แบบผมเล่นแบบไม่โปรอ่ะ คือแบบ <laughs> ไม่อยากจะโม้นะครับ คืออัพชุดเกราะมาได้ไม่แข็งแรงครับแบบว่า พูดยังไงดีอ่ะ โดนปืนเอเลี่ยนยิงแตกนะฮะ บอมวันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะ cooldown มันแบบมันช้ามากเลยอะ เอา snipe นี้มาเล่นกัน snipe อนาคตนะฮะ เทคโนโลยีจัด เคียว สับช้าไปนิดนึง ช้าแบบช้ามากอะ จวบอุ้ย แต่แรงอยู่อะ ทำไปเล่นไป อุ้ยหนอน โอ้โห นี่มันอะไรเนี่ย นี่มันเอเลี่ยน เขาไม่ใช่คน แต่เขาคือไม้ขีดไฟ โอ้ย โทษที <laughs> แล้วมายืนตันอะไรตรงนี้เนี่ย โอ้ my god โอ้โห โอ้โห ไม่เปลี่ยนลายยิงเลยนะพี่ อ๋อ สัตว์เลี้ยงเราไปแทงให้อยู่นะฮะ แตก เอ้ากระสุนหมด มา มีดไว้กัน เรียบร้อยนะฮะ แตกไป แล้วก็เคลียร์ด้วยความรวดเร็ว เช่นเคย มาครับด่านสุดท้าย School นะฮะ นี่เนี่ยจะเป็นจุดจบหรือเปล่า มีเสียงคนโกนนะฮะ ต้องถามด้วยไหม ไม่ไม่อย่ายิงผม ยังไงต่อ พวกสัตว์ประหลาดมันออกมาจากประตู portal และฉันรู้ตำแหน่งของมัน ใช้รถจี๊ปนี่สิ นายคนเดียวเท่านั้นที่จะหยุดมันได้ แล้วก็เขียนนะฮะว่านี่เป็นจุดจบหรือเปล่านะครับ แหม <laughs> ก็ตามชื่อก่อนจะกดเข้ามาเล่นภารกิจเลย มันก็จะเขียนนะฮะว่านี่เป็นจุดจบหรือเปล่านะฮะ ไปเริ่มเลยดีกว่าไม่เสียเวลา มาจะจบกันแล้วนะครับกับ episode ที่ 1 ของเรา น่าจะกินไม่ถึง 25 นาทีนะฮะ <laughs> อาจจะยาวหน่อยนะท่านผู้ชม แต่ว่าม้วนเดียวจบนะฮะใน1 episode เรียบร้อย มีประตู portal อยู่แถวนี้นะฮะ ที่มัน warp พวก monster พวกนี้มานะฮะ นักวิจัยคนนั้นก็ได้กล่าวไว้ โอ้โห แล้วมันมาโผล่โรงเรียนได้ไงเนี่ย <laughs> ไม่เข้าใจจริงๆ ชื่อ mission มันบอกว่าโรงเรียนน่ะ ปืนนี้ดีกว่า ปืนนี้แรงนะฮะ ของดี <laughs> อ้าว สวัสดีครับพี่ๆ ทำอะไรกันอยู่ โอ้โห ยืนกันเป็นบอยแบนด์เลย <laughs> มันไม่ยืนนะ มันเดินมาหากูเนี่ย <laughs> โอ้ my god มันยอดมาก โอ้โห 20 ตัวท่านผู้ชม แม่เจ้า ก็คือเราก็ลุยเดี่ยว <laughs> แม่ ต้องเล่นกี่เดือนเนี่ย กว่าจะเคลียร์เกมนี้จบอยากรู้จริงๆ ปืนนี้มันไม่ดีดเลยฮะ เอา snipe มาดีกว่า snipe จบไวนะฮะ เอ้า snipe นัดเดียวไม่ตาย อุ้ยแต่ทะลุ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง โอเคเหลืออีก5ตัวนะครับ ยิงไป อยู่ไหนอีก ฮัลโหล หายนะฮะ reload ปืนไม่พร้อม สะเอะโทษที โอเค หมดแล้วหนึ่ง ตรงนี้มีอีกไหม เฮ้ย โอ้โห นี่มันพล็อตหนังผีซะชัดเลยอะ <laughs> เสียดายแต่นี่เป็นเกมล้อเลียนนะสิ <laughs> ล้อเลียนอะไรบ้างไหมครับ แล้วก็โลกจริงบาบาบา เอ้า ว่าไง นี่ฮะ เหลือ1ตัว โอ้โห ตรงกลางตรงนี้มีอะไรไม่รู้นะครับ เป็นหลุมด้วย ฟ้าแดงแจ๋เลยอะ อยู่ไหนเอ่ย ไปไหนกันหมดเนี่ย นี่ไง โอ้โห ถ้าเป็นงูงูฉกตายไปนะฮะ <laughs> มองไม่เห็นจริงๆท่านผู้ชม มาแล้วครับ บอสตัวสุดท้าย ทำลายบอสแล้ว <laughs> บอสอยู่ไหน อุ้ยมันดีดมันดีดไม่ใช่มันดีดมันผลักเอ้า ให้ตายสิเอาไปวีโหวตพอดี โอ้โหไม่ใช้ดีกว่า <laughs> ผมว่าผมไม่ใช้ดีกว่าปืนบอมแบบระยะนี้เล็งไม่ถูกจริง โอ้โห เอาปืนพกกาดแป๊บเดียวไอ้นี่แทบตายนะฮะท่านผู้ชม ของดีเกิน แหมแต่เสียดายนะครับผมเป็นพวก sniper ในเกมนี้ เรียบร้อยเข้าไปสู่ portal เข้าประตูวาร์ปนะฮะ perfect จบแล้วใช่ไหม next โอเค นี่สินะ portal ประตูวาร์ป แล้วฉันต้องทำยังไงต่อล่ะเนี่ย พระเอกคิดนะฮะ คิดฝันหวานไปทีเดียว <laughs> Home sweet home คิดถึงบ้าน โอเค แกทำลายโลกของฉันและตอนนี้ฉันก็จะไปทำลายโลกของแกอะไรทำนองนี้นะฮะ เข้าประตูวาร์ปเรียบร้อย IPX 45ไม่ใช่วะ <laughs> ไม่ใช่ฮะไม่ใช่วาร์ปแบบนั้นโทษทีท่านผู้ชมแม่โค้ดหวังไปหากันเองนะ IPX แน่นอน <laughs> เราผ่าน Pixel World ไปแล้วต่อไปก็ Block World แล้วก็ Cross World แล้วก็ Virus World นะฮะ นะครับผม ลิ้นพันโทษที <laughs> โอเค จบแล้วสำหรับ episode แรกนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้ผมแปลผิดตรงไหนพูดผิดตรงไหนก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะแก้ไขนะครับสำหรับคลิปนี้ไปครับผมไว้เจอกันนะ